มาชมสวนดอกไม้สวยๆกันนะคะเพื่อนๆมีตั๊กแตนด้วย มีตั๊กแตนด้วยไปละ ออสเตรเลียนะคะ ขาวเต็มต้นเลย ดอกไม้ออสเตรเลีย ไม่รู้ต้นอะไรมั่ง นี่ต้น ต้นมะตูม มะตูมแขก มะตูมซาอุ เนี่ยค่ะ มะตูมซาอุ กินกับ ลาบกับป่น อร่อย เนี่ย กินกับ ลาบเนื้อก้อยเนื้อ อร่อยมาก สีขาวตัวนี้ สวยมาก คือตอนนี้กำลังออกดอก ทุกอย่าง อันนี้ เนี่ยเพื่อนๆ สวยมากค่ะ ดูสิคะ ฟาร์มที่ดิฉันทำงานนะคะอันนี้ นี่ดอกไม้ที่เมืองไทยไม่มี บางอันก็มีบางอันก็ไม่มี สีชมพู callisemon ยังกับสวรรค์เลยค่ะ ทุกอย่างออกดอกหมดเลย เนี่ย สีแดงเมื่อกี้สีชมพู ทุกอย่างกำลังเบ่งบานออกดอก สีม่วงสีแดง เนี่ยค่ะ สวยมากเพื่อนๆ บางอันก็ไม่รู้ชื่อ บางอันก็รู้ชื่อ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ สวยมากๆ วันนี้ พามาดูที่ทำงานตัดต้นไม้ไปปลูกค่ะ งานที่ทำ เป็นงานที่ชอบค่ะ เกี่ยวกับต้นไม้ Soraya Aussie Station ได้ทุกอย่าง นะคะ สีชมพู เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย